หน่อย
เรียกสะตอเพชร ครัวทักษิณตะวันนา
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอยุคมีชัย
ก็อยู่ที่เดิมเลยมีใครเป็นคู่ป้องซ้อมแล้วมั่ง
ก็มีฟ้ามงคลกับฝรั่งในค่าย
ก็คือเพื่อพี่เพื่อนนะคะเฮียเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
16 ย่าง 17ครับ
สูงเท่าไหร่
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
53
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็พวกเพื่อนครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับ พรเพชรนะยังไม่เคยต่อยกับเขาด้วย
ไม่เลย
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษามาแล้ว
เขามวยสไตล์
ต่อยหมัดเตะขา
วันนี้มาเจอพรเพชรวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์
ต่อยตามสไตล์เราเนาะมีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเข้าไปเดียวล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับใคร
ต่างชาติ
เปย์มั้ง
ชนะน็อกยกหนึ่ง
จะเอาชนะไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
108
108นี้ต่อย107เมื่อเช้ามาเวทน้ำหนักนี้
ขาดจุดสอง
ออกมาขาดจุด2มาสบายก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เรียบร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้พร้อมเอาชนะใครเหมือนเดิม
สอง
คุมมากี่กิโล
ประมาณ3 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
20 กว่า
คนจังหวัด
สงขลาครับ
เด็กสงขลาอ้าวฝากเชิญช่วยไหมครับ
ฝากพี่น้องชาวสงขลาเป็นกำลังใจให้ด้วยคืนนี้เต็มที่แน่นอน
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่อง 5เลยนะขอให้โชคดีก่อนครับ